สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคก รถไถทองคำ มีคนถามเยอะว่าเครื่องพี่สันไปไหนบ้างนะครับ ตัวแรงอยู่ไหน ZT ที่ซื้อมาใหม่อยู่ไหนนะครับ แล้วก็รถไถทองคำอยู่ไหนนะครับ ก็จะพามาดูคลิปนี้แหละ <laughs> เพราะมีคนถามหาเยอะ ก็มีใหม่นะครับ มีมาใหม่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมได้มาใหม่ สดๆร้อนๆ แต่ว่าผมตอนที่เอาไปผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นโรงจำนำนะครับผม <laughs> อันนี้เข้าไปถ่ายไม่ได้เด้อ กะรถไถทองคำตัวนี้ โอ้ ผมไม่ได้ล้างนะครับ ตั้งแต่ไปย่ำนามาครั้งสุดท้าย สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้ที่ผมมาซื้อมาผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าบ้านเขาค่อนข้างมีฐานะนะครับ เขาเป็น ผอ. นะครับ ผมก็เลยไม่สามารถถ่ายให้ดูได้นะเวลาไปซื้อนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยันมา 150 ถ่ายให้ดูได้ ถ่ายให้ดูแล้ว ตัวนี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้ใครจะเอาสนใจทักหาพี่สันได้เลยนะครับผม ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง เพราะว่ามันมาแพงนะครับ สภาพก็ โอ้โห ผมไม่อยากจะพูดถึงนะครับ ดูสีสันนะครับ ไม่เคยแกะสักนิด ตามน็อตฝากระโปรงนะครับ นี่นะครับ เครื่องเดิมนะครับผม เดี๋ยวให้ดูมูเล่ เดี๋ยวผมถอดออกเลยดีกว่า ถอดออกแล้ว นี่นะครับผม น็อตมูเล่ ไม่เคยเปิดนะครับ นี่ขนาดผมไม่ได้ล้างนะ ผมก็เอามาสภาพอย่างนี้เลยนะ ดูนะครับ แต่ว่าจะมีน็อต ท่อไอเสียอาจจะฝังใหม่ ฝังเอาใหม่นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาทำทำไม นี่นะครับ สีสันสีเดิม น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอด เป็นตัว Thunder X นะครับ กาวนาสองชั้น แล้วก็เป็นรุ่นตาสีฟ้านะครับ อย่างที่เห็นนี่แหละ ผมบอกราคาไปหรือยังนะ <laughs> 355 ประมาณนี้นะครับผม 35,500 บาท ก็ของมันสวยนะครับ คือของมันประมาณ 90% ได้เลยนะครับ นี่นะ น็อตปงน็อตปั๊มไม่เคยมีขยับนะครับ มันมาสูงอยู่แล้ว ราคาก็ขยับไปนิดนึงนะครับ 140 เดี๋ยวจะให้พ่อมาสตาร์ทให้ฟังนะครับ ตอนนี้พ่อใส่ท่อไอเสียอยู่ อันนี้สมคิดทำให้นะครับ ก็เดี๋ยวจะกระทะหลัง เดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่ขอบ 14 นะครับ ของปืนใหญ่คู่เหมือนกันนะครับ สั่งเขาปืนใหญ่คู่มาด้วยนะครับ สำหรับล้อหลัง อันนี้ครับ พามาดูล้อปืนใหญ่คู่คู่นี้ก่อน นี่นะครับ ดูดอก นี่นะครับ <laughs> ใช้งานทุกวันนะ แต่ว่ายังไม่มีสึกสักนิดนะครับ ดอกยางมันลึก ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้อีกคู่หนึ่ง นี่น้องแตนอยู่นี่นะครับ ยังไม่ได้ใส่ล้อเลย ล้อก็ไปทำมาจากลุงทิพย์ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ จอดจนข้าวงอกแล้ว ไปเดี๋ยวพาไปดูZT นี่นะครับ คือตัวแรงหัวเขียวของวิสันนะครับที่สมคิด แล้วก็ZT อยู่นี่นะครับ <laughs> ชุดเกาะ ขายดีไหม ซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวชุดเกาะเดี๋ยวจะขายอยู่ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ ก็มีท่อไอเสีย 700 บาทนะครับ ขายแน่นอน ท่อเดิมนะครับ 700 บาท กันนี่อีกใบหนึ่งนะครับ นี่ 700 บาทเหมือนกันนะครับ ท่อไอเสีย แล้วก็กองของ ZT นั่นแหละครับ โอ้ น้ำมันหก นี่นะครับ กองของ ZT นะครับ ก็ 700 บาทเหมือนกันนะครับผม โอ้ ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วขายของไปเลยนะครับ วิน <laughs> หน้า 6 นะครับ 350 บาท มีเยอะเลย หน้า 5 ครึ่งก็ 340 บาทนะครับ ค่าส่ง 50 บาทเด้อ หน้า 5 หน้า 5 จะถูกลงมาหน่อยนะครับ หน้า 5 ตัวนี้มันเป็นของค้างสต็อกนะครับ มันก็เลยราคาถูกหน่อย ของธนทรัพย์ตัวนี้ 280 บาท ไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้ 280 บาท หน้า 5 หน้า 4 ครึ่งก็เหมือนกันนะครับ 280 บาท แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะ มากมายก่ายกอง ขายให้หมดคลิปนี้ ขาหลัง RT ZT ตัวนี้ 150 บาทนะครับ ขาหลัง ชุดขาหลังของ ET ขาหน้าขาหลัง เดี๋ยวเอาไว้ก่อน <laughs> แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้มันของอะไรวะเนี่ย อันนี้ให้ฟรีนะครับ เดี๋ยวก่อน ถ้าเอาไปใช้นะครับ ผมให้ฟรีเลยนะ สำหรับอันนี้นะครับ เป็นท่อไอดี น่าจะเป็นของยันม่านะครับ มันสวมเข้ากับกองเดิมนะครับ นี่ผมให้ฟรีนะครับ ใครจะมาเอาก็ทักบอก ขอคนที่เอาไปใช้จริงๆ นะครับ น่าจะเป็นของยันม่านะครับ แล้วก็ ท่อไม่มีนะครับ เดี๋ยว ท่อช่างเสือ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะ อันนี้ไม่ได้ขายนะครับ นี่จัดมาใหม่จันยิงทราย ถ้าเกิดว่าใครจะไปเอาอันใหม่ก็ทักหาช่างเสือเลยนะครับ เสือท่อซิ่ง เดี๋ยวนี้เขามีแผ่นเพจด้วยนะครับนี่ ตัวนี้1,900นะ ไปซื้อกับพี่เสือนะ กับไอดี <laughs> นี่ไอดีก็ คือว่าชุดนี้ผมจะเอาไปทำแรงนะครับ ยังไม่ได้ใส่เลย มูเล่มูเล่ มูเล่80นะครับ <laughs> ที่ผมเอาไปทำสีมานะ ค่าสีที่ผมไปทำมา 1,000 บาทนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครจะเอาก็เอาไปเลยนะ ผมได้70มานะครับ ผมก็เลยจะขายตัวนี้นะครับ ก็ขายไป เท่าไหร่ 3,000 2,900นะครับ เพราะว่าผมไปทำสีมา1,000สีมันก็ไม่หลุดนะครับ ผมซื้อมูเล่มา1,900ค่าส่ง230 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเอาตัวนี้ก็ทักได้นะครับ ผมได้มูเล่70มา นี่ อันนี้เอาไว้ใช้ ขอบคุณมาก พอติดให้ฟังหนึ่งพ่อ เสร็จยัง เดี๋ยวให้พ่อติดให้ฟังหน่อยนะครับ นี่ นี่เสียงปั๊ม นี่นะ หอบยังกับแกะกล่องเลยนะครับ ระบบไฟก็ นี่ไฟติดหมดนะครับผมไฟต่ำไฟสูงติดหมดนะครับ <laughs> ชอบมาก <laughs> เสียงหอบยังกับแกะกล่องมาเลยนะครับ ใช้ได้เลย ตอนนี้ไม่ต้องดูอะไรมากเลยนะครับ เพราะว่ามันกิ๊กจริงๆนะครับแทบจะ 90% เลยแหละสีนี่ไม่มีหลุดไม่มีถลอกสักนิดนะครับ ตามน็อตอะไรนี่ไม่เคยมีเปิดสักนิดเลยนะครับ เนี่ยดูจากสติ๊กเกอร์สีแทบไม่ซีดเลยนะครับ แล้วก็หอบนี่ดีมาก ใช้ได้นี่ปั๊มเปิมไม่มีขยับ ใครจะซื้อก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ ตอนนี้เอาไปใช้งานไม่มีผิดหวังแน่นอน พี่สันไม่ได้อวยนะครับ Thunder X <laughs> 35,500 ถูกกว่าตัวนี้นะ ตัวนี้ผมไปซื้อมา 39,000 ค่าน้ำมูกน้ำมันก็ตีไปเลย 40,000 นะครับ ตัวนี้เป็นยันมา 150 ก็สภาพก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ผมก็ซื้อถังน้ำมันมาใหม่อีก 1,000 กว่าบาท 1,500 แต่ว่าตัวนี้ก็สวยนะ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ถูกกว่าอีก ตัวนี้ใหม่กว่านะครับ <laughs> ตัวนี้แพงกว่า แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้ขายนะครับ ขายตัวนี้ โอเค ใครจะเอาก็ทักบอกพี่สันได้นะครับ คลิปนี้ก็มีของขายของแจก ลืมบอกตัวนี้หน้า 6 วินหน้า 6 ตัวนี้ 150 บาทนะครับ ถูกไหม <laughs> ร่องก็อย่างนี้นะครับ ยังเหลือเยอะนะครับ ตอนนี้มันคือผมขายของแบบ ได้มาถูกก็ขายถูก มีแพงขายแพงนะครับ อันนี้หน้า 6 150 บาท แล้วก็มีของฟรีด้วย ของฟรี เดี๋ยวมันจะมีท่อไอดีอีก เดี๋ยวจะมีของฟรีอีก ใครชอบของฟรีจัดให้ โอ้ย แตน นี่นะครับผม ของฟรี <laughs> เป็นไอดีนะครับ ของคูโบต้า สวมเข้ากับกล่องเดิมนะครับ ตัวนี้ก็มีขายึดข้างหลังให้ไป เดี๋ยวผมจะพาไปวัดดู นี่นะครับ จะสวมเข้าแบบนี้นะครับ ถอดไอดีเดิมสวมเข้าแล้วก็ขายึดหลัง ตัวนี้นะครับ ก็มายึดกับอันนี้ อันนี้ให้ฟรีนะครับ แต่ว่าสำหรับค่าขนส่งอะไรก็ออกเองนะครับ ตัวนี้น่าขนส่งน่าจะแพงอยู่นะ เพราะว่ามันของกล่องใหญ่นะครับ อันนี้ค่าขนส่งก็น่าจะประมาณ 45 บาท 50 บาทนะ ประมาณนี้แหละ โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ